สวัสดีค่ะ พบกับไดอารี่ของคนสวนกันอีกแล้วนะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ได้เห็ดตับเต่ามาทำเมนูอาหารวันนี้ค่ะ คุณพ่อบ้านเคยทำแกงเห็ดให้ทาน ติดใจในรสชาติค่ะ แต่มื้อนี้คุณพ่อบ้านไม่อยู่ คุณพ่อบ้านบอกว่า มื้อนี้น้องโชว์ฝีมือเลยนะ อีฉันก็เลิกเลิกลักลักหันซ้ายหันขวา จะทำอะไรก่อนดี คุณพี่คุณพี่เขาทำกันยังไงน้องทำไม่เป็นค่ะ พี่กลับมาทำเถอะ ไม่ยากไม่ยาก ไปเก็บผักละผักแคมา ผักละผักแคผักอันหยั่งเจ้า ก็ยอดชะอมกับใบชะพูนั่นแหละ ที่บ้านพี่เรียกผักละผักแค แล้วก็ตำเครื่องแกงนะ มีพริกสดกระเทียมหอมแดง อ้ออย่าลืมใส่เกลือด้วยล่ะ จะได้ตำง่ายๆ เจ้า ตบท้ายด้วยกะปิตากรุงไทยอีกนิดนึง นั่นละจ้า ใส่ลงไปแล้วก็โขลกให้เข้ากัน เจ้า ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วก็ไปเตรียมเห็ดไคร้ เห็ดไคร้เห็ดอันหยั่งเจ้า เห็ดไข่ เห็ดน้อง ก็เห็ดตับเต่านั่นแหละ ที่บ้านพี่เรียกเห็ดไคร้ อ๋อเจ้า หั่นเห็ดไคร้พอคำนะ เจ้า แล้วอีฉันก็หั่นเห็ดไคร้พอคำ ตามที่คุณพ่อบ้านบอก หั่นเป็นลูกเต๋ากันเลยเชียว คิดว่าหั่นหอมหัวใหญ่อยู่กะมัง มารู้ที่หลังว่าเขาไม่ได้หั่นกันแบบนี้ ไม่เป็นไรนะ ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด ก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด ตั้งหม้อน้ำเดือดใส่พริกแกงลงไป แล้วใส่เห็ดตามลงไป ปิดฝาหม้อรอเห็ดสุก ระหว่างรอเห็ดสุกก็มาเตรียมใบชะพูใบชะอม
ที่คุณ
พ่อบ้านเขาเรียกผักละผักแคกันละนะ มือใหม่เด็ดชะอมต้องระวังนะ ชะอมมีหนาม เป็นหนามหัวคว่ำ เวลารูดชะอมต้องรูดจากยอดลงมานะ หนามจะได้ไม่ตำมือ คุณพ่อบ้านบอกว่าปกติจะใช้ยอดส้มป่อยใส่แกงเห็ด
ปก
เรามาอยู่นี่ไม่มีต้นส้มป่อย จะใช้ยอดมะขามหรือยอดมะเม่าแทนก็ได้ ที่มีรสเปรี้ยว แต่บ้านเราไม่มี ก็ใช้ชะอมกับชะพูแทนแล้วกัน การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัว สามารถพลิกแพลงได้ตลอด แค่เรารู้ว่าอาหารชนิดนี้ใช้วัตถุดิบอะไร เครื่องปรุงอะไร ก็สามารถทำได้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแกงเห็ดตับเต่าครั้งแรกของน้อง
แกง
กินหมดถ้วยหมดจาน อร่อยใช่ไหมล่ะ แล้วคุณพ่อบ้านก็อมยิ้มอย่างมีความสุข คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะเมนูหน้าแกงน้องกบดีไหมนะ
เมนู